ผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีนะมีการปวดบริเวณของข้อเท้าตรงนี้เยอะเลย วันนี้ข้อเท้าบวมเป็นมาแค่วันเดียวเนาะ แล้วก็ช่วงวันสองวันก่อนไปดื่มสุรามาทำไมดื่มเหล้าเนี่ยมันถึงเกิดอาการของเก๊าท์กำเริบได้หรือว่าไม่เคยมีแล้วทำไมถึงมีได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยในในสุราเองเนี่ยหรือว่าบางทีถ้าเกิดดื่มเบียร์เนี่ยเบียร์เนี่ยจะแย่ที่สุดละในกลุ่มของแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันจะมีสารพิวรีนเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันแตกตัวเป็นยูริกได้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือดื่มพวกนี้บางทีดื่มมากๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดการเสียน้ำเนาะเวลาดื่มสุราหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะจะทำให้ปัสสาวะได้บ่อยพอปัสสาวะบ่อยมันทำให้เกิดความเข้มข้นของเลือดระดับยูริกในความเข้มข้นในเลือดเนี่ยสูงพอสูงปุ๊บมันเลยตกตะกอนเลยทำให้เกิดมีอาการกำเริบของเก๊าท์ได้บ่อยในคนที่ดื่มสุราวันนี้อักเสบปวดเนี่ยเดี๋ยวเรากินยาฉีดยามันก็เบาขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องไปตรวจเลือดนะดูระดับยูริกดูค่าไตว่าไตยังดีอยู่หรือเปล่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะต้องมาตรวจก็คือว่าตรวจเรื่องของปัสสาวะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยดูว่ามีระดับยูริกมากน้อยเพราะว่าจะเลือกใช้ยาอะไรบ้าง